อาเนียนหมักแข้งเนาะแล้วก็รจะขัวบพักการห่อแล้วก็รพักสู้ใสายลำกาแล้วก็จะมีหัวหน้านี่ตาจะตบหมักแข้งไว้ก่อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวจังคอยมันจัดการผวกพักอีสางนี่ตาก็ได้ตบหน้ามาเรียบร้อยไฟนี่ตาก็หมอนะทุกคนนี่สบายดีสบายดีนี่ตากาแลาไตเด้อสบายดีโบสถ์สุขทุกคนนแล้วก็สบายดีดยดพ,บบพ่อแม่ผีหลอกหัวหน้าเดอ้อ มือมี h h ่าจะเห็ดกับเขาคือเก่านทุกคนทรงมือพิตาจะมาเห็ดหัวพักสู้ใส่กับเอ๊อหัวหัวพักสู้ปนกประกาดหอจ้าหัวใส่เออใส่ยังใส่ยังจิดิดิ้ิุ้กเออเุกเอะบอกบอกไปไ้แบบนี้ตําแจวด้วยว่าเออปนด้วยว่าเนียนเหาเนาะไล่คนไล่เออคือกันเนียนเนนมาแข่ง เดืองงามทรงดิตาตัวประเ็ดกินแบบโดนโดนโดนแบบโดนแห้งกน้นแบบเนียนมาขอบาแข็งเนาะเดี๋ยงววันนี้ดิตาจะมาเฮ็ดเลยแต่ว่า,าบแข็งหัหนดิตาอะไ,โไรโบกใบเรียบร้อยบัวสีทุกว่าเปื่อยแบบยากเนาะเรื่องเบื้องต้นด้ว,าาดวเยเปื่อ,อยเด็กจืดแม่เด็กน้อยเนะาะชชิิโอ๊ยเป็นบาาเป็นไอทุกคนยามผ่านยามฝนกา เดี๋ยวพี่ตาเลยนะจะได้กกหักซากทุขภาไปเด้อยยันผายันฝนเนาะพี่ตาจะมาซ้อยพักไหวก่อนด้วยพี่ตาจะซ้อยแบบทางยาวหั่อยสิที่เป็นแสบอากาศเย็นๆทุกคนมื้อบริการเชิงฝนเชิงหมอกเชองเกาเนาะบัว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องอ่าทางไผ่เฮาหมอกโลกรืบอบ่ นิตากับสีใสเสียงแบบเออเสียงแบบดังๆเนาะทุกคนเพราะว่าขั้นบมดังกะเดี๋ยวสิเออส่วนสิเจโน่เสียงฝนสีดังก็เสียงนิตาเขาถามว่านิตาเบาคอยเนาะเสียงฝนก็ต้องไปก่อนเสียงนิตาอยู่เลยเพราะฉะนั้นนิตาจะต้องเบาให้ยเกินกันหรือว่าดังลันโกพลโาดั่งจ้านิสาเอต่อไป ดังฟื้นขนาดว่าเพื่อนนิตาดังฟื้นไปยังยุ่งลายนะทุกคนเพราะคนตกขาดินเนี่ยยุ่งเีันก็บสิได้เพราะว่าเอ่อจะได้ดีเมื่อกี้น,นี่กับโป๊กับปองแหวว่าข้างหนาวไม่ว่าอะไรน่นะบายอะนะทุกคนอันนี้เป็นเป็นกปองเพราะว่าอ่าแสงแสงสะท้อนนะทุกคนอยากในใจกันไหมหนึงเนาะ จะบอเห็ดลายเห็ดสำนึงกับพอ่อเราะว่าส่วนนี้กินไม่าลายกับ <c oughs> นะบอกว่าอะไรทุกคนต้นโตผาดินกินแต่ก็นอนกแต่ว่ากินนอนกินน้อนกินนอนเดียวกินไม่ลายนะบอกว่าแบบมัดสีแบบไข่อุ้งลุงแบบสีเลยอทุกคนแบบส่วนนี้ตาก็เลยว่าเห็ดเมโน,โนูผักหัวผักตำแจวหลวกผักจังประมาณนี้ไม่ไลายเน้นกินผักเนาะ หยุดด้วยนะทุกคนไปใส่พักบ,บวับบวนัน่งักบัวต่อแบบได้เลเบิง่งพับบบบกบัวนั่นผักลูกเมียกนหาว่าเข้าแบบว่าเบิ่งไหมกนหาว่าเข้าบอบอเลสมากรือว่าบอปีดีมากชอบคือตองดีเอาเลยสิมาทุกคนหยุนหาว่าเข้าเลส สีแบบบอแตกยอดบอขึ้นมากแล้วสีแหลงเหี่ยดไปด้วยมาตรฐานท่าจะต้องเล็ดเออเพราะฉะนั้นเ่าจะต้องมีน้องทุกคนเนาะนี่จะจะเมเขาดิจ่าจะมาดีเราเมียจากสีเขาดิจ่าเห็นเนี่ยคุดชิลลายก็เลยแบบเอาขวาใส่น้วมันพัก็มีด้วยเนาะจะเอาไว้แบบใส่แก้วด้วยน้องทุกคนเนาะใส่แก้วจะเป็น่ซยรายเป็นไรใส่ปนใส่เป็นใส่ชั้นครอบพ่มาม กาทจ่ใช้จำเนื้อเรื่องนี้นตาจะขลัวเลยทุกคนันจิกรายเป็นแบบกลัวพักเงื่อนก็ะไรเนาะทีลายอ่ะถ้าเวทกุกษัตริพักข้ากกะสีเออไปชื่อี่ตาจะเหตุรสศาสตแบบมนัวแห้งเคือนไปเพราะว่าเหตแบบปรจัดลายมันจะกินแบบว่าลายบระไรเนาะเห็ุแบบออกออกสไตล์ที่แบบว่สาแบบสมแบบ กินดินลย่ยทะเลดจูจัดในห้าจก็แบบข้นพกอกกินกับเขาเปมนกับแบบมาไหเดียวติดรอยน,รนักต้นนี่โดนพักพักเปนดวนเออเป็นยังเั็นกาเขาไก่กองเานาะคุณ <laughs> ชิว้วไก่ดีขืนนี่ตาก็เลยเอ,อ่อเขาไก่กอกไหลเนาะ ตอนน,นออันิตาแบบแบบอู้ยแบบนต๊แห้งทุกคนในเบิงเิมกจะใสยนาดเนาะเศร้าแห้งบรายาาาทุกคนเศร้าแห้งเนยว่าพากเข้ามาสีเทียราเช้านัิาเนาะเป็นลงตอนภาคันิตา ขาอีกจกักน้อยนึงนะทุกคนหลังจากที่ใส้เวลาในการขาเขาจะมาปุงไว้ก่อนด้วยเอาเตือนขึ้นมาใส่เลยก็ได้ระทระระุกคพิจาจะมาเอาหนัอ,อ่อาอินเวบสองชุดจะเทียบกอนเนะาะเทียพิจาบดใลายค่นน้ำตาพิารร์ดิตแบบนี้โอ้ย ซอสดิจ่าจะใช้ซอสซอสดิจ่าเอาเป็นแบบรุงพิเศษไม่มีที่อีกแบบนึงแต่ว่ามันก็แพงเกินไปดิจ่ากเลยแบบ่าเอาแบบสีอ่อนเนาะเอาซำแบบว่าของพวกเอาสมารสซื้อกินได้ลาดทัวไปเบิร์ตนะมันจังแบบว่าหอมใส่ไข่แห้งเลยนะทุกคนโบ้มี่น้ำตาลการซีจินแบบจิปแปลกหนนึง เพื่อนนิตาอะนะจะสื่อน้ำมันนะมันเหมียนแบบเป็นทุกใหญ่ยังสิเลยเนาะซื้อเหมียนแบบนี้นะเจ้าแบบว่ากุ้มล้นเห็นฟ้าว่ามันปุบหน่อยมันลดไว้เด้อจะซอยได้ในจังหวัดส่วนอ่าตัวที่เรียกว่าจะซื้อนิตาจะเอามาใส่จะมาใส่ขวาเลยเนาะ โอเค okay, <Okay, S 1> ทุกคนไห่มาแล้วนิตาจ้ามาพักนิตาเลยน้องทุกคน,นเย็บงน,นามได้แห้งัวพักสิกลายเป็นแกงพักในปัจจุบันเอ่อบุปผีหนังตาลใส่ก็ดีนะทุกคนมันก็จะเป็นอา่าแบบจืดๆไม่นึงเนาะก่อก ค่ะสุปมันจะน้อยเพระาะแบบท่านข้าเจร๊ยิตาเองนนะซาำนีที่ตาว่าโอเคนะเหมือนแบบมันสะกินผู้ดีแจอะว่ายิ่งแม่น่ะกินซุปกินแบบว่าแบบเียบอร์สไตล์แป้งนัวก,นนวก่อนเนาะก่อนอื่นเบิร์ดเึ๊บแป้งนัวใส่ไปได้ได้ยเป็นทุกคนเลย แ่งนัวเรือเรือริตาบาสา่ได้เพราะว่ายังสีสน้ำปละเดกเลยบใส่ดีกว่าขึ้นไปล้าดิตาขึ้นกะเดกใ้ขันขั้นจักรเสใส่สยหลบผิกเพียกจะเป็นองิดคนแล้วท้กนกนจาก้าแหวบบอลดาจิเป็นไปอย่าเรียมันสิเพช็ประมาณนี้พะโอเคนัังจากคุณดาจะมาเติมรัดการเลยคนเลยเด้อ แหงบ่อเ่ยร้สกงตาต้องเห็ดคอยคอยๆเหนีวจริงอ่ะนี่มเินังจากไหนที่แล้วก่ะต้งคอยหนีวค่อไปตามเติมเติมเติม ตัเด็กกินแบบติดฟอมให้หนึงตัวแม่ไดกลาตอกแบบซุกซุกแห้งเลยอ่ะเออ่นำผัวลายก็ได้กลายเป็นตุมทุกคนที่ตอบตักออกมาก่อนนะคตากสิบสองานผิดกาชีลายนะทุกคนกได้เว่าอ่ะตัก็มาแบบตกวหนังเลยเดี๋ยวมาเบิ้งเนียนมาเคชื่อติกาเออขอผิสตาเชือเลยเนาะเบิวงเนียนมาแข้งอตากผู้ดีแต่ว่าติดเขาเลย ออยากแบบเทสดทุกคนเนอะทุกคนอยาเท็ดนนี่รสัด์โอเคอยู่แต่ว่าอะฟ้พาพโคยหนาเลยนะทุกคนแต่หอมเรียบร้อยแล้วพอเดวดีจ่าก็จะ ขขเตรียมเแจมซุปข่าแล้วก็จะเอิรนแม่กับน้องอ้อยมากกินขา่าเสาร์คับแม่มากเรียบร้อยเนาะลิตาจะนัุงข้าวเขาลงเลยพอลิตาบอยูริวรมแต่น้องอ้อยกับแม่เนาะลิตาจะกินขา่าวหัวเพราแม่ลิตาเราะตอนนี้จะกัวแบบซุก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 แทงตันนี้จะเป็นเนียนแบบแทงเพรลิตาทุกควนวในเบิร์ว้าว เดี๋ยวจะเป็นขวัขวขัวกลายเป็นตัน้ำร้านทิตาก็ได้มาตดเลยเนาะเดิมขึ้นกับเขาวตอนเสาร์วันี้นะทุกคนเป็นเจ้าห้กระซอยเม็ดมาในเด้อแม่ข้องทตากับเตียมถากิน,นนะทุกคนเนาะยุบเขาแห้งว่าจันฮะโอ้จะมีถอดตาดำเลยหนึ่งเนาะแดงแดงไว้กินเตี่ยมไว้กินเด่นนั่งแดงอาตะโตตัวนี้ แม่กับน้องกินก่อนนิตาจะมาเบิ่งอุนง่นแจ้งาใหม่กันเนาะทุกคนเนาะหมออุนไหวกันที่ได้มั่นลักษันคุณจะาข่างหมอไหวเนาะหมอหนำไหวที่ได้ป้ายข่างไหวพ่อพ่อได้กินเพราะว่านยามคนตกขาวเด่นด้วยเหือแห่นมักจะกินหนำอุลดีกว,ว่า,นาหนำหัวรอเดี๋ยวกันนิตเาเจ้าขวกไปด่างก่อนจำสิพ่อได้กินข้าวตับองมนเลยนะแม่เนาะทุกคนกินขาวเลย บางใหญ่เลยตรงหน่อยบะกตรงเป็นแบบจืดเป็นบบเพราะว่ามันมันงูไม่นหลัาอย่างละมาสองซึ่งก์บุกอดมาซึ่งกไหร ที่บ้านเนัวพัก นิจ่าก้ากินข่าวแหล่เรียบร้อยเนาะไม่เป็นอะไรธรรมดาเลยดูน้ำล้างงูพองนิจามีน้ำล้างแม่นิจ่าดองอ้อยนะคะเออแบบ้อบกดนดกินแหล่เปเรียบร้อยเลี้ยงตาดิตาหลากถ่ายงูเนาะทุกคนโอเคทุกคนนิจาเฉพาะจบคลิปเพื่อคอนเนอรขอบใจพี่ีนิจ่าเลยนะคะจบเนาะคลิปหนาพอกันไหมติดไลค์ก็นอย่าลืมกคนไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิจ่าที่คลิปใหม่ต่อไปเทุกคนคลิปหนาพอกันไหมบ๊ายบาย ยังไย้คอมเมนต์มาได้กับเขาอีกอารวันนี้ด้วย